<laughs> ขอมือทุกคนสูงๆหน่อยได้ไหมฮะ มา ขอบคุณนะครับส่งท้ายกับงานเพลงนี้แล้ว มาพบกันใหม่นะครับผม ขอบคุณทางบ้านด้วยที่ไม่ปล่อยให้พวกเราโดดเดี่ยวนะฮะ ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุด ในชีวิต หากในวันหนึ่งฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบหลายสิ่งที่มีคงหมด ทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลยมาขอบคุณที่รักกัน เธอโทรเข้ามาใส่ ที่ฉันได้จาก เลยขอทำให้ดี ทุกคนผมขออนุญาต ไม่เรียกทุกคนว่า FC ผมขอเรียกทุกคนว่าครอบครัวของพวกเรานะฮะ จงจำวันแรกที่เราเจอกันมันเป็นเช่นไรและทุกครั้งที่เราเจอกันมันจะเป็นเช่นวันแรกเสมอครับผม ผมยังจำวันแรกที่ เล่นดนตรีที่เมืองเลยได้ ขอบคุณแม่ต้าขอบคุณร้านตะวันฉายที่ทำให้ผมมาอยู่จุดนี้ ขอบคุณเพื่อนเต๋าขอบคุณเพื่อนเอกเพื่อนบิ๊กที่ร่วมฝ่าฟันกันมา วง The Hums ตั้งแต่ยุคแรก พวกเราจะไม่ทิ้งกันครับ ขอบคุณเจ๊อ้อมด้วยเจ๊อ้อมที่ใส่ละเจ๊อ้อม โอ้พี่ฟิวด้วยนะครับผม สักวันหนึ่งเราจะยืนอยู่บนเวทีเดียวกัน ผมไม่สัญญา แล้วผมจะทำให้ดู แล้วผมจะเอาพวกคุณไปยืนอยู่บนเวทีของผมไม่ได้ครับ ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุก เพลงนี้ของทุกคนในวันที่ปัญหา จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร เลยขอทำให้ดี ส่งเสียงดังเช ขอบคุณพี่น้องที่อยู่ที่นี่และทางบ้านด้วยครับผม สักวันหนึ่งฉันอาจต้องล้มลงอีกใครจะรู้แต่ถ้าเธอไปด้วยกันอยู่ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไร เรื่องบางอย่างฉันอาจไม่เคยพูดบอกเธอออกไป แต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจ ไม่ลืมได้เลยว่าไงขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถ้าทมเข้ามาใส่ เธอ
ตอบแทนความรั
รั
ก
กที่ฉันได้จากเธอ
ที่ฉันได้จากเธออย่างไรก็รู้ดีว่าไม่ต่าง ทำได้ดีที่สุด ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ได้เลยแล้วขอบคุณพี่สิงห์ มิวสิกที่ให้คิวในวันนี้ด้วยจริงๆแล้วนักดนตรีเมื่อคืนผมเล่นอยู่นนทบุรีครับ เล่นเสร็จคือตีรถมาเมืองเลยโดยที่นอนกันบนรถตู้ครับผู้ปิดทองหลังพระขอเสียงปรบมือหน่อยครับ เราจะเดินด้วยกัน ผมไม่ขอใช้คำว่านานๆเราจะเดินด้วยกันตลอดไปแล้วผมจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังผมครับ